สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายเล่าเรื่องรักการปลูก ปลูกแก้วสารพัดนึกมาก็นาน สำเร็จก็ส่วนหนึ่ง แต่แก้วสารพัดนึกตายก็หลายกระถาง ต้นแก้วสารพัดนึกเป็นไม้มงคลเหมือนจะชอบน้ำ ดูแลเป็นอย่างดี ทั้งฉีดสเปรย์ฮอร์โมน ทั้งให้น้ำด้วยเช้า ให้น้ำตอนเย็น บางครั้งแถมกลางวันด้วย รดน้ำด้วยความรักและห่วงใย ทำแบบนี้แล้วแย่แน่ๆเลยค่ะ เพราะแก้วสารพัดนึกอาจเน่าเปื่อยตายเพราะการรดน้ำของเรานั่นเองก็เคยเห็นบางคนใช้ถาดรองก้นกระถาง
แล้วก็ยาย
จริงๆแล้วเรารดน้ำก็เพียงพอแล้ว มีความชุ่มชื้นพอแล้ว ถ้าเราใช้ถาดรองก้นกระถางโอกาสที่รากเน่าจะถามหามีเยอะค่ะทุกคน แต่หากดินปลูกหรือวัสดุปลูกในกระถางระบายน้ำได้ดีก็ไม่เป็นไร สามารถรดน้ำวันละ1ครั้งได้ แก้วสารพัดนึกเขาไม่ค่อยชอบความชื้นจนแฉะนะคะทุกคน
ถ้าต้นเล็กๆ
ยังเป็นต้นกล้าอยู่ก็เสี่ยงที่จะเน่าเอา เพราะน้ำ จะเข้าไปเก็บสะสมบนลำต้นและใบก็จะบวมน้ำ โอกาสที่ต้นจะเน่า 100% บางท่านซื้อดินถุงมาแล้วปลูกเลย ไม่ได้ผสมวัสดุปลูกลงไปใหม่ เวลารดน้ำดินจะยุบตัวลงดินแน่น น้ำระบายไม่ดี น้ำขัง ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้แก้วสารพัดนึกตายเพราะน้ำ และตั้งแต่ปลูกมาก็ไม่โต ใบเล็กลงเล็กลง ใบเหลือง ตอนปลูก1ใบ ผ่านไปก็ยัง1ใบเหมือนเดิม เพราะดินอุ้มน้ำมากเกินไป การให้น้ำแก้วสารพัดนึกมากเกินไปใช่ว่าจะส่งผลดี ลักษณะดินที่เห็นอยู่นี้ ควรเป็นดินที่ต้องเพิ่มอินทรีย์วัตถุเข้าไป ต้องเพิ่มวัสดุปลูก เพื่อให้ดินโปร่ง โล่ง แล้วก็ระบายน้ำดีขึ้น ดินผสมใบก้ามปูดีอยู่แล้ว แต่ควรเติมแกลบดิบ กาบมะพร้าวสับหยาบ ถ่านหุงต้มลงไปเพื่อเพิ่มช่องว่างระหว่างเม็ดดิน ให้น้ำที่ลดลงไปไม่ขังในกระถาง เพียงวิธีง่ายๆเช่นนี้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาแก้วสารพัดนึกใบเหลืองใบซีดใบเล็ก จากการให้น้ำมากเกินไป แล้วก็ลดการให้น้ำไม่ต้องรักและห่วงใยมากมาย ไม่เช่นนั้นแก้วสารพัดนึกต้นเล็กๆ แบบนี้ก็จะเน่าเปื่อยตาย สาเหตุเพราะรดน้ำเยอะนั่นเองค่ะ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนที่รักการปลูกต้นไม้ วันนี้ขอบคุณทุกท่าน และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคุณยายเล่าเรื่องรักการปลูก หากมีปัญหาหรืออยากให้ทำคลิปเรื่องอะไร เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ยายยินดีตอบทุกคอมเมนต์ พบกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ